การฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้าพอเริ่มมีการฉีดป้องกันให้กับประชากรในหลาย
ค่ะ
ๆ ประเทศในจำนวนที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อย ๆ แล้ว ตอนนี้นะคะเขาก็เลยมีแนวคิดในฝากฝั่งของยุโรปค่ะว่า ถ้าอย่างนั้นแล้วจะเปิดโอกาสค่ะให้คนที่ฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยได้เดินทางไปมาหาสู่กันระหว่างประเทศได้ง่ายมากยิ่งขึ้น เป็นลักษณะของคล้ายๆคอนเซปต์ที่เรียกว่าเป็นวัคซีนพาสปอร์ตในบ้านเราที่เคยพูดคุยกันก่อนหน้านี้นะคะ ซึ่งล่าสุดนี้ค่ะทางนายมาการิทิส ชีนัส รองประธาน อี ซี นะคะได้กล่าวระหว่างที่เขาแถลงข่าวออนไลน์ หลังการประชุมอย่างไม่เป็นทางการ ระหว่างรัฐมนตรีสาธารณสุขของสหภาพยุโรปหรือ EU โดยบอกว่าวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมนี้ คณะกรรมาธิการยุโรปหรือ อี ซี จะเสนอให้มีการออกใบอนุญาตเดินทางระบบดิจิทัลนะคะ หรือว่า Digital Green Pass เพื่อให้ยุโรปกลับมาเปิดพรมแดนได้อย่างปลอดภัย โดยยังคงต้องยึดถือปฏิบัติตามมาตรการสำคัญที่ปฏิบัติกันมาจนถึงปัจจุบันนี้ และการประชุมจะมุ่งเน้นไปที่การเดินทางท่องเที่ยว และยกเลิกมาตรการล็อกดาวน์ด้วย นายชินัสบอกว่าใบอนุญาตเดินทางระบบดิจิทัลนี้จะมีข้อมูลการฉีดวัคซีน ผลการตรวจโควิด สิบเก้า และใบรับรองแพทย์หลังหายจากอาการป่วยแล้ว ที่สำคัญนะคะ เขาจะคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล การรักษาความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัวให้ด้วยค่ะ ส่วนทางนางเออร์ซูล่า ฟอนเดอร์เลเยน ประธาน อี ซี เนี่ยก็โพสต์ Twitter บอกว่าใบอนุญาตเดินทางระบบดิจิทัลนี้ควรจะช่วยอำนวยความสะดวกในการดำเนินชีวิตให้กับชาวยุโรป และช่วยให้การเดินทางข้ามพรมแดนในสหภาพยุโรป หรือว่าต่างประเทศทำได้อย่างปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางเพื่อการไปทำงาน หรือว่าการท่องเที่ยวก็ตามค่ะ
ความหวังนะคะในการที่จะทำให้คนเดินทางระหว่างประเทศได้มากยิ่งขึ้น ก็เป็นตัวหนึ่งที่จะช่วยให้การฟื้นฟูด้านการท่องเที่ยว หรือแม้กระทั่งการนำเอารายได้เนี่ยนะคะ กลับมาฟื้นฟูประเทศเหล่านั้นให้รวดเร็วได้มากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ
ค่ะ